คุยกันร่างพล
สวัสดีครับนะฮะท่านผู้ชมทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันล่างพรนะฮะซึ่งวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ เก้าสิบเก้า และ อี พี ที่ เก้าสิบแปด มันหรือมันหายไปหรือเปล่าครับผมคุ้นๆว่าอาทิตย์ที่แล้วมัน เก้าสิบเจ็ด หรือเปล่า อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะผมไม่แน่ใจว่าทำไม อี พี ที่ เก้าสิบแปด มันแบบหายไปนะครับหรือทีมงานเขาต้องการจะเล่นอะไรกับตัวเลขหรือเปล่านะครับผม วันนี้คนอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะที่จะเข้ามารับชมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็เปิดให้บริการแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวของ patch วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษด้วยนะไม่มี patch เพราะว่าเราเพิ่งอัพไปเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับผม แต่ก็เสียใจกับคนที่ไม่ได้เข้ามาดูด้วยนะเพราะว่าเรื่องแรกที่ผมจะพูดนะอ่ะโอเคเรามาพูดกันคร่าวๆเกี่ยวกับกิจกรรมสองปีกันสักหน่อยแล้วกัน นะครับ ไง สักหน่อยไหมนะฮะคนที่ไม่ได้เข้ามาดูก็คงจะต้องเสียใจนิดนึงอ่ะนะฮะ <laughs> โอเคกิจกรรมสองปีนะครับผมก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะฮะสัปดาห์นั้นนะครับ ทีมงานบอกมาให้บอกแค่นี้นะฮะอ่ะจบ <laughs> โดนด่าหนักกว่าเดิม <laughs> โอเค มันไม่มีอ่ะทีมงานให้บอกแค่นี้นะครับผมโทษที โอเค มันไม่ <laughs> อ่านะครับผมผมผมไม่รู้อะไรมากกว่านี้จริงๆนะฮะรู้แค่ว่ามันมีวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะครับผม อ่ะแต่ยังไงก็ถือว่า confirm นะว่ามันมีแน่ๆนะครับ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวก็คงต้องรอติดตามกันนะว่าในเดือนหน้าเนี่ยทีมงานเขาจะเริ่มประกาศรายละเอียดกิจกรรมเมื่อไหร่นะครับผมหรือว่าอาจจะไปประกาศวันที่ ยี่สิบหก ทีเดียวเลยนะ อ่ะวันนี้นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับทุกสองสัปดาห์เราก็มีทางด้านของกาชามานำเสนอคุณอีกแล้วนะแล้ววันนี้เรามีแต่กาชาด้วยล้วนๆเลยไม่มีอย่างอื่นเลยนะ หลังจากกาชาที่ผ่านมาเนี่ยสุดยอดความฮอตฮิตนะจากทางด้านของตัว Fairy Leaf นะครับผม ก็ได้ผ่านพ้นไปนะวันนี้นะครับมาในกาชาที่ชื่อว่า Hero Knight Go นะครับผมอันนี้เป็นกาชาที่เกี่ยวกับพวกแบบ สาย Swordsman นะครับอัศวินอะไรแบบนี้นะครับผม อ่ะก็มาดูโดยรวมกันว่ามีอะไรบ้าง มีคนบอกว่ามาสิ้นเดือนเลยนะ ก็วันครบรอบ การเปิดให้บริการบริการเกมมันวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ อันนี้มันแบบมาวันที่ ยี่สิบหก กันเนาะนะฮะ ทีมงานเลื่อนขึ้นมาตั้ง สอง วัน อันนี้แซวเล่นนะ เพราะว่าสัปดาห์นั้นวันพฤหัสมันวันที่ ยี่สิบหก พอดีเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ทางด้านของตัวไข่นี้นะครับ ก็มีจุดเด่นๆเลยก็มีซิลเคดีนะครับ แล้วก็มีทางด้านของ rare ใหม่นะครับผม อันนี้ชื่อว่า Record of Swordsman นะครับ มีกล่องการันตีตีบวกหมวกแลบบวก สิบสอง ด้วยนะฮะ มีปากค้างคาว อันนี้ก็น่าสนใจมาก เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ แล้วก็ ตัว Mad Bunny นะครับ ที่มีชื่อว่า Curse อยู่ด้านหน้า อันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ไปรอดู rerun กลับมาอีกรอบนึงสำหรับทางด้านของตัว Shadow Reload นะฮะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยให้ยามาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เผื่อหลายคนเนี่ยแบบว่ามีความข้องใจว่าเอ้ยพอขยะเยอะ แล้วมันจะได้แต่ขยะหรือเปล่านะ มันไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าต่อให้มีขยะอันเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเปอร์เซ็นต์ขยะมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมว่ามันพอๆกันแหละนะฮะ มันอาจจะสมมตินะ อันนี้สมมุติ สมมติว่าทีมงานใส่ขยะมาอันเดียวเลย เป็นใบคาฟ้า แต่ในไข่นั้นมีเป็นใบคาฟ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันก็คือได้ขยะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามีขยะ แปด อย่าง แต่ละขยะอาจจะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับผม มีคนรอชูล่าหลายคนนะ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ รูปคุยกันล่างพอหรือรูปปิดเซิร์ฟเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะฮะกับทางด้านของที่จะเข้า เสมอไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ มาดูไอเทมชิ้นแรกนะครับ ที่มาพร้อมกับการการันตีนะครับ เป็นของ rare ในไข่ใบนี้นะฮะ Record of Swordsman นะครับผม ก็คุณสมบัติเนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะฮะ ก็คือได้ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทันทีที่สวมใส่แล้วก็ทุกๆการอัพเลเวลของ skill Bash นะครับ ทางด้าน Swordsman เนี่ยมีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับสองเลเวลก็จะได้ เอ ที เค สิบห้า สมมุติว่าคุณอัพ Bash เลเวลสิบนะ โดยส่วนใหญ่ก็จะอัพกันอยู่แล้วนะฮะ ก็จะได้ เจ็ดสิบห้า ซึ่งไม่น้อยเลยนะครับผม ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ ไอเทมนี้ก็ไม่ต่าง จากทางด้านของตัว Emerald Ring นะครับ มากนักนะครับผม ในเรื่องของตัว เอ ที เค นะครับ เพราะว่า Emerald Ring เนี่ยให้ประมาณ หนึ่งร้อย แต่อันนี้ให้ เจ็ดสิบห้า นะครับ ต้องบอกว่ามาพร้อมกับการการันตีเนี่ยแค่นี้เนี่ยก็ดีแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณไปสวมใส่กับหมวกแลบรูนไนท์เนี่ยนะครับ ทางด้านของ damage โจมตีระยะไกลก็จะบวกให้อีก สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยนะครับพูดถึงกันค่อนข้างเยอะในโซเชียลมีเดียนะว่า แล้วจะเอาไปเล่นกับอะไรนะครับมีอะไรเล่นได้บ้างนะคือตอนนี้เนี่ย skill ระยะไกล Rune Knight เนี่ยหลายคนมักจะนึกถึงทางด้านของ skill พ่นน้ำพ่นไฟนะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่เพราะว่าหมวกแลบเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่ม skill พ่นน้ำพ่นไฟนะฮะ ดังนั้นเนี่ยไปใส่หมวกมังกรแดงอาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำนะฮะ แล้วตีไกล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มาทำไมนะ Rune Knight นะครับยังมี skill ที่เพิ่ม อ่ะขอโทษอะยังมี skill ที่โจมตีด้วย damage ระยะไกลนะฮะอีกหลาย skill นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Sonic Wave นะครับตอนนี้มันอาจจะยังไม่แรงสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวมันจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆหรือที่เล่นได้แล้วนะครับผม ทางด้านของตัว Hundred Spear นั่นเองหรือว่าที่เพื่อนๆเรียกกันว่าร้อยหอกนะ ตอนนี้เล่นได้แล้วแต่มันอาจจะยังไม่สุดสักเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะต้องรออาวุธนะที่จะเข้ามาพร้อมกับ Illusion Abyss นะหรือว่า Illusion เต่าที่จะมีแผนอัปเดตในไตรมาสสองนี้นะครับ ก็จะทำให้ทางด้าน skill Hundred Spear เนี่ย แจ่มขึ้นมาอีกนะฮะ อันนี้ก็เตรียมเตรียมเอาไว้นะฮะ ได้ Attack เจ็ดสิบห้า ต่อข้างเนี่ยไม่น้อยนะแล้วยังได้ตีไก่สิบห้าสำหรับ Rune Knight นี่ผมว่า แจ๋วจริงๆนะฮะ โอเคต่อมานะครับทางด้านของตัว Royal Guard นะฮะใส่กับหมวกแลบของมันเนี่ยมันอาจจะแปลกสักหน่อยนะไปลด cooldown ของ Earth Drive ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับหมวกแลบเลยนะฮะแต่ว่าทางด้านของตัว Illusion Frozen เนี่ยเพิ่งมีโล่ Secret Mission Illusion เข้ามานะซึ่งเกี่ยวกับ skill Earth Drive ด้วยนะแล้วก็การ์ด True Rendel นะครับที่เรียกได้ว่า นอนอยู่ก้นคลังเนี่ยอาจจะได้หยิบมาใช้ก็ได้นะจากการลด cooldown ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะฮะยังไงก็ต้องลองพิจารณากันดูนะฮะ แต่สำหรับ Attack ข้างละ เจ็ดสิบห้า เนี่ย คุณแค่ใส่และเอาไปเล่น Vanishing Point เหมือนเดิมเนี่ยยังได้เลยนะครับผมแค่นี้มันก็แรงอยู่แล้วนะฮะ มีคนบอกว่าร้อยหอก melee อืม melee เหรอฮะ โอเคนะครับอันนี้ ผมก็เลยไม่มั่นใจในตัวเองเลยมีคนบอกว่าร้อยหอก melee เออเอออาจจะอย่างนั้นเหรอฮะ โอเคโอเค อ่ะต่อไปนะครับทางด้านของกล่อง ดำนี้คุณก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะก็เป็นกล่องตีบวกหมวกแลบสิบสองใส่หมวกแลบเข้าไปได้บวกสิบสองกลับมาอันนี้ง่ายๆนะฮะ ใส่สองข้างได้ไหมใส่สองข้างได้ stat ด้านบนที่ไม่เกี่ยวกับ combo หมวกนะครับ อ่ะจะได้ Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกๆการ up level badge ก็จะได้สิบห้าอันนี้เนี่ยใส่สองข้างได้แต่ถ้าคุณอยากได้ตีไกลสิบห้า สองข้างเนี่ยทำไม่ได้ทำได้แค่ข้างเดียว นะครับผม โอเค อ่ะต่อไปนะครับทางด้านปากค้างคาวกันบ้างนะครับผม อ่ามีคนช่วยเสริมแล้วว่าร้อยหอกเป็นตีไกลโอ้โหทำเอาซะผมแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะฮะ <laughs> ตรงนี้อ่ะต่อมานะฮะไอเทมนี้เป็นส่วนปากนะครับชื่อว่า Guard Helm Spectator นะครับผมก็คิดง่ายๆว่ามันคือ Open Air ที่บวก damage นะครับลด delay ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแต่ว่าต่างกันตรงที่ Open Air จะให้ เอส พี เมื่อคุณโจมตี monster ฆ่าได้นะครับแต่อันนี้จะให้พลังโจมตีทางกายภาพ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าคนที่ชอบ damage เนี่ยอันนี้เนี่ยมันดีกว่า Open Air อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่น่าสนใจเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ Open Air เนี่ยก็เป็นที่ต้องการของตลาดกันค่อนข้างสูงนะครับผม มีคนบอกว่าขายของอย่าลังเลเอามีทีมงานนี่เอาตอนสวมใส่มาให้ดูด้วยนะครับ ก็แอบ น่ารักมั้งนะครับ <laughs> เพราะว่าผมคาใจนิดนึงเพราะมันใส่ส่วนปากแล้วมันไปบินอยู่ตรงกลางหัวเนี่ยมันอาจจะไปทับกับหมวกได้ไงนะฮะ อ่ะแต่ก็ดูแบบดูดีอยู่นะไม่ใช่แบบค้างคาวโง่ๆที่คาบอยู่ในปากอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ถ้าไปคาบค้างคาวนี้อาจจะเป็นโควิดได้นะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวเลย อ่ะต่อไปนะไอเทมที่ชื่อว่า Curse Mad Bunny นะครับผม อ่ะ Curse Mad Bunny นะครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือ Mad Bunny ที่ไม่มีสล็อตนั่นเองนะครับผม ก็เป็นไอเทมที่ออกค่อนข้างง่ายในไข่นี้นะเพราะว่ามัน มูลค่าเนี่ยมันน่าจะต่างจาก Mad Bunny ที่มีสล็อตค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับคนที่ต้องการแต่ damage อย่างเดียวนะครับไม่ได้ต้องการการป้องกันอะไรใส่โล่นี้เข้าไปแล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับส่วนโล่ที่จะทำให้คุณตีแรงขึ้นหากันได้ไม่ง่ายนะครับผมอันนี้ก็โอเคในเรื่องนั้น นะครับ แค่นี้แหละนะฮะสำหรับ Mad Bunny และสุดท้ายนะครับผม มีคนบอกว่าแต่ Open Air มันออฟได้แต่เซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยยังออฟไม่ได้นะครับผมแล้วก็ไม่รู้จะออฟได้หรือเปล่านะฮะ อ่ะต่อไปนะครับสุดท้ายก็เป็นหมวกซีรีส์เดิมนะครับก็คือที่ combo กับแหวน Shining นะฮะรอบนี้ก็จะเป็น ป้องกันธาตุลมนะครับออกขอโทษ ป้องกันธาตุน้ำแต่ว่าโดนธาตุลมแรงขึ้นนะครับแล้วก็ เมื่อถูกโจมตีทางกายภาพหรือเวท มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ freeze นะครับ ถามว่าดีไหม อันนี้เนี่ยมันเป็นของที่แบบออกค่อนข้างง่ายในไข่อยู่แล้วมันอาจจะไม่ได้หวือหวานะแต่ว่ามันอยู่ที่การพลิกแพลงการใช้งานมากกว่านะครับผม และ อ่ะมีทีมงานใส่มาให้ดูด้วย แต่ผมว่ามันแอบน่ารักอยู่นะ ที่จริงถ้าเป็นเวอร์ชัน costume นี่น่าจะเจ๋งเลย น่ารักดี คล้ายๆหมวกนอนอะนะครับผม แล้วก็อัปเดตลาพินนี่อัปเดตเหรอ โอเค อัปเดตลาพินหนึ่งอันถ้วนนะครับผมใส่ทางด้าน Fisher Shadow Shoe เข้าไป จบ หมดแล้วนะครับผม หมดจริงจัง โอเค อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็ก่อนจากกันนะครับ ไม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบคำถามเพิ่มหน่อยแล้วกัน แต่ว่า ก่อนที่จะไปแบบคุยเรื่องอื่นนะครับผมอาทิตย์หน้านะครับ ก็ ทีมงานก็ทำมาให้ตามสัญญานะครับผมอัปเดต Illusion Abyss นะครับผมหรือว่า Illusion เต่านั่นเองนะฮะใครที่แบบว่ารอเก็บเลเวลที่ดันเต่าอยู่นะครับ สัปดาห์หน้าเจอแน่นอนนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่ากิจกรรม สอง ปีเนี่ยจะมาในช่วง สิ้นเดือนพฤษภาคม ดังนั้นเนี่ย Illusion เต่าที่เข้ามาก่อนนะฮะคุณก็จะได้ลองไปฟาร์มกันดูว่า จะ one hit ยังไงนะกับ Illusion เต่านะครับผมสร้างตี้ one hit ของตัวเองเอาไว้รอกันเลยนะฮะ แล้วก็จะได้ไปลุยกันในกิจกรรมครบรอบ สอง ปีนะครับผม เอ่ออะไรนะออฟกาต้า Illusion มีออฟอื่นนอกจาก status ไหมโอ้โหมีคนออฟกาต้า Illusion level สามด้วยเหรอนะครับมันมันมีนะครับผมเออมันอยู่ที่นั่นแหละนะฮะลองออฟกันเลย เอาออฟไปทิ้งไว้ใน เอ็น พี ซี ตัวนั้นหมดแล้ว นะครับ โอเค อ่ะก็คือเต่ามาแล้วนะครับผม อ้าวก็ลืมพูดไปนะที่จริงก็ไข่นี้มันมาพร้อมกับตู้การันตีทีมงานบอกให้พูดรูปนี้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมการันตีนะฮะก็เอ่อเรียงรูปแปลกๆก็คือไอ้ใบตรงกลางนะครับเป็นใบการันตีนะครับที่ <laughs> ไม่ใช่ใบการันตีใบที่การันตีแล้วได้นะก็คือของที่แรงที่สุดก็คือ Record of Swordsman นะครับทุกการเปิดไข่จะได้อันขวาบนนะครับก็เป็นทางด้านของตัว Special Night Bat นะครับผมเป็นเข็มกัดอัศวินนั่นเอง อันนี้เก็บหนึ่งร้อยอันไปแลกตู้ได้หนึ่งครั้ง แลกตู้ ห้า ครั้งก็จะได้ Record of Swordsman ไปเลยนะฮะ ง่ายๆแค่นี้ ส่วนอันอื่นก็จะออกมาจากตู้ได้เหมือนกันในเวอร์ชัน not for sale ยกเว้นกล่องดำที่จะออกมาแล้วแลกเปลี่ยนได้ อู้ อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าตอนถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ ตอนของตัวกล่อง Almighty เนี่ย มันก็อยู่ในตู้นี้แล้วออกมาแล้วแลกเปลี่ยนได้ หลายคนได้มานี่ก็ถือว่าคุ้มมากเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะ โอเค พูดถึงเรื่อง Shadow Chaser อะไรพวกนี้นะฮะ ก็คืออันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม Shadow Chaser ไม่ได้ Reskill นะครับ แต่ผมคิดว่าในปีนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีการคือทุกๆการปรับ balance ถูกไหมมันก็จะมีการ reskill ให้นะครับ ผมว่าทีมงานเขาคิดว่ามันอาจจะมี reskill อะไรเร็วๆนี้อีกหรือเปล่านะครับ แล้วคือ Shadow Chaser ก็เพิ่งได้รีด้วยนะฮะ ก็เลยอาจจะไม่มีนะฮะส่วน Rune Knight กับซอเนี่ย ผมคิดว่าคงจะไปอย่างนี้เลยนะฮะมีคนขอโปร โปรเพิ่งจบไปเองนะครับผมโอเคอืม ผมอ่านแชทอยู่นะ ปรับแมวกับเลน ไม่ให้ข้ามกำแพง ผมว่าอันนี้ก็คือมันอยู่ที่ทางดุลพินิจนะฮะของผู้พัฒนานะ ว่าเออ skill มันแบบมีเป้าหมายที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับผม แต่เซิร์ฟอื่นมันก็ไม่ได้เป็นแบบเซิร์ฟเรานะฮะ แต่เพราะว่าเซิร์ฟเรามีปัญหา มันก็เลยต้องถูกพิจารณาใหม่นะครับผม spoil กิจสองปีหน่อยเถอะนะครับผม spoil วันที่จะมีไปแล้วนะฮะ ส่วนเนื้อหาผมไม่มีเหมือนกันเนาะนะฮะอืมโอเค ปากผู้กันยังคงแก้อยู่นะครับผม อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะสำหรับปากผู้กัน ปากค้างคาวทะลุคอร์สไหมผมคิดว่าไม่นะครับ อ่ะมีคนถามถึงการ์ดตกมีแสงอีกครั้งนะครับ คือทางด้านทีมงานเนี่ยได้ไปคุยกับผู้พัฒนามาแล้วนะครับว่าการ์ดตกมีแสงเนี่ยนะครับผมอัปเดตได้ไหมนะฮะซึ่งทางด้านของผู้พัฒนาเนี่ยก็บอกว่า มันได้แหละ แต่ว่ามันต้อง test เยอะนะ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่า มันไม่ใช่แค่การ์ดอย่างเดียวนะ ที่จะตกแล้วมีแสงนะครับ เพราะว่ามันมี item ทุกอย่างในเกมที่มันมีระดับของมันนะครับ และแต่ละ item เนี่ยมันก็จะตกมีแสงเหมือนกัน ถ้ามันมีระดับที่ถึงนะครับ แล้วมันก็มีแสงหลากหลายแสงด้วย ดังนั้นเวลาจะ test เนี่ยมันต้อง test ทุก item ที่มันจะมีแสงนะครับ ว่าถูกต้องตามนั้นหรือเปล่านะ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะมากและจะใช้เวลา test ค่อนข้างนานนะ ทีมงานไทยก็ หาเวลานะครับที่จะใส่มันอยู่นะเพื่อไม่ให้กระทบกับการอัปเดตต่างๆนะครับ อืม โอเค อ่ามี <laughs> คนที่ชนะกิจกรรมประกวดคอร์สส่วน costume ที่ประกวดเนี่ยนะครับ อันนี้ยังไม่มี confirm ว่าจะได้เมื่อไหร่นะ ต้องใช้เวลาในการสร้างค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ยังมีอ่าเรื่องอีกหลาย ๆ เรื่องนะที่แบบว่าทีมงานหลังบ้านต้องทำนะฮะ โอเคนะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะผม ก็สำหรับ feedback ต่างๆนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวคงต้องแจ้งไปทางทีมงานอีกทีนะครับ ว่าเขาจะปรับแก้ไขอะไรไหมนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะฮะ Illusion เต่านะครับ ที่ทุกคนรอคอยนะฮะก็จะถูกอัปเดตแล้วนะฮะ หวังว่าทุกคนเนี่ย จะเตรียมของกันให้พร้อมนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ขอได้ไหมคอยดวงจันทรา ลอยสูงขึ้นไปเพื่อจะได้ทอดแสงนภากลบความมืดมิดที่มีเปลี่ยนโลกนี้สักทีณเวลานี้ฉันต้องยืนบนเส้นทางที่ต้องมีสายตาคนอื่นมาสั่งให้ฉันต้องยอม ให้ฉันพร้อมรับความขมขื่น เหงาสักเท่าไรเสียงข้างในยังตะโกนดังพายุที่โหมพัดอยู่สั่งให้ลุกให้สู้ขึ้นมา เพราะมีเธอเป็นจังหวะรักที่ร้อนแรงเรื่องเราเท่าเทียมคลื่นน้ำทำชีวิตฉันให้เบิกบานดังแสงรุ้งทอประกาย แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างก็ไม่อาจเห็นได้ด้วยตา แต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world แค่ส่งใจเธอมา ฉันมีเธอ เป็นจังหวะรักที่รอดแรงเรื่องเราเท่าเทียมคลื่นน้ำทำให้ท้องฟ้างามตระการทำให้ฝันฉันเป็นจริง แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างก็ไม่อาจเห็นได้ด้วยตา แต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world เป็นเพราะเธอ เปลี่ยนโลกนี้ทั้งใบ รักยิ่งใหญ่ ของเธอ You gotta change the world.